สวัสดีค่ะ พี่วินะคะ Beauty 40 ค่ะ สวยแบบ 40 วันนี้นะคะ พี่วิมี How to แบบสาวเบอร์กันดี้มาฝากค่ะ ซึ่งในลุคนี้นะคะ พี่วิเลือกใช้ Maybelline ทั้งหมดเลย เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยไปดูกันค่ะว่าพี่วิใช้อะไรบ้าง